สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ คุณไม่ได้ลงคลิปมาพักใหญ่เลย เพราะว่ายุ่งมากแล้วก็เพิ่งกลับมาจากไทยด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะพามาเดินชมสวนให้ดูอัปเดตกันค่ะ ที่ออสเตรเลียเป็นหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ฝนตกเยอะมาก ช่วงที่คุณอยู่ไทยเนี่ย น้ำท่วมถนนประมาณ สองสาม รอบเลยนะคะ ก่อนกลับไทยบอกคนที่บ้านว่าถ้าฝนตกเนี่ยไม่ต้องรดน้ำนะคะ ก็เลยไม่ได้รดเลยเพราะว่าฝนตกตลอด พอคุณกลับมาแล้ว สองสาม วันมานี้อากาศร้อนมากค่ะ ไม้ที่อยู่ในกระถางเนี่ยสียังสวยอยู่เลยนะคะ แต่พวกที่อยู่ลงดินส่วนใหญ่จะเขียวไปหมดแล้ว คุณแพลนว่าจะเอาไม้พวกนี้ไปปลูกลงดินนะคะ เพราะว่าอยากจะให้มันแตกหน่อเนาะ เพราะว่าเวลาอยู่ในกระถางเนี่ยคือไม่ค่อยจะแตกหน่อกันเลย แต่ตอนนี้นี่คือในดินน่ะแน่นมากค่ะ ยังหาที่ลงไม่ได้ นี่นะคะเป็นพวกต้นใหญ่ใบหยิกนะคะ ตอนหน้าหนาวเนี่ยใบเน่าแบบเป็นราขึ้นมาเลยค่ะ แต่พอหลังจากที่อากาศอุ่นขึ้นนะคะ ใบที่เป็นราเนี่ยเราก็เด็ดออกแล้วก็เขาก็ปรับตัวกลับมาสวยได้นะ ดอกสีขาวน่ารักน่ารักเนี่ยเป็นดอกของซีดัมอัลบัมนะคะ นี่ เวลาที่ได้แดดดีๆเนี่ยใบเขาจะไม่ยืดนะคะ จะหดกระชับเข้ารูปสวย เหมาะสำหรับการปลูกแซมเวลาที่เราจัดต้นไม้ในกระถางรวมๆกันแบบนี้ค่ะ ไม้ในกระถางเนี่ยจะมีหญ้าขึ้นแซมนิดๆหน่อยๆนะคะ คุณดึงออกไปแล้ว แต่ว่าไม้ที่อยู่ในแปลงเนี่ยค่ะ หญ้าขึ้นเยอะมาก แล้วก็มีดอกเยอะด้วยค่ะ ปกติคุณจะเอ่อเด็ดดอกออกตลอดเนาะ เพราะว่าป้องกันแมลงค่ะ แต่เมื่อกี้เดินดูนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วไม่มีแมลงด้วยค่ะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนด้วยก็ได้ ถ้าเป็นช่วงที่อากาศเย็นกว่านี้เนี่ย คือช่วงเขาเรียกว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิอะค่ะ อากาศมันจะเย็นกว่านี้ แมลงตัวสีดำนะเยอะมาก นี่นะคะ นี่เป็นดอกของ Echeveria Coconut Ice นะคะ ดอกสีเหลือง น่ารักเชียว เนี่ยคือพอเราไม่อยู่อ่ะ ดอกออกมาไม่มีแมลงเฉยเลย เวลาเราอยู่เนี่ยคือแมลงเต็มเลยนะคะ คุณก็คิดว่าอาจจะเก็บเอาไว้ก่อน เอาไว้ดู นี่ อันนี้น่ารัก อันนี้เป็นดอกของ Echeveria เหมือนกันแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็ Echeveria Coconut Ice ค่ะ คือแปลงแน่นค่ะ แปลงแน่นแต่ว่าต้นไม้เนี่ยก็จะออกสีเขียวนะคะ อากาศมันร้อนแล้วล่ะ ตอนเช้าๆไม่ค่อยหนาวแล้ว แล้วแปลงเนี้ยกว่าจะได้แดดก็ตอนประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ ดงเนี้ยเป็นดอกของ Crassula Rogersii ด่างค่ะ นี่นะคะ ใบเล็กๆ ดอกเขาอายุแบบอยู่นานมากอะ่ะ นี่น่าจะประมาณสองเดือนแล้วนะคะ ยังไม่เหี่ยวเลย นี่พวกนี้ก็เขียวๆกันนะ พวกซีดัมเนี่ยปกติจะเป็นพุ่มใหญ่อยู่แล้วนะคะ นี่ก็แตกกอใหญ่ขึ้นอีก ก่อนกลับไทยเนี่ยคุณตัดกิ่งให้มันสั้นลงด้วยนะคะ พอกลับมาแล้วนี่คือแตกกอสูงแล้วอะ บางต้นก็โตจนบังต้นอื่นไปแล้ว อันนี้ Echeveria Lolita ค่ะ สีม่วงชมพูนี่นะคะ ใหญ่มาก ไม้ด่างก็ชอบปลูกลงดินนะคะ ลูกอมด้วย เขาทนแดดทนฝนมากกว่าที่เราคิดน่ะ ต้นด่างเนี่ยตอนนี้สวยกว่าพวกที่อยู่ในกระถางแล้วนะคะ อันนี้รูบราค่ะ แต่กอใหญ่มาก แต่ก็โดนแทะบ้างประปราย อันนี้ก็เป็นลูกอมอีกชนิดหนึ่งค่ะ เนี่ยแตกกอแน่นเชียว ถ้าใครอยากขยายลูกอมได้เยอะๆนะคะ แนะนำเลยว่าให้ปลูกลงดินเลยค่ะ หรือจะปลูกในกระถางใหญ่ๆก็ได้ค่ะ มีคนถามว่าคุณใส่ปุ๋ยหรือเปล่านะคะ คุณไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะว่าดินที่ใช้เนี่ยเป็นดินสำหรับปลูกผัก คือมันมีปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์มาอยู่แล้ว คุณไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่มอะไรเลยค่ะ สองต้นนี้ก็แตกกอเพิ่มมาอีกเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะต้นนี้ เนี่ยเป็นต้นหนึ่งที่คุณชอบ มันกลมๆน่ารักดี อันนี้มีเหี่ยวบ้างนะคะ ไหม้หรือเน่าเนี่ย ถือว่าไม้เน่าแล้วก็ไหม้น้อยมากค่ะ แปลงค่อนข้างจะสูงนะคะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกหนักหลายๆครั้งเนี่ย แต่ว่าน้ำระบายดีมาก ฝั่งนี้หญ้าจะเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวต้องมาทยอยเก็บค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าหญ้านี้ลามเข้าไปเต็มแปลงแล้วจะดูแลยากมากค่ะ ฝั่งนี้ก็แน่นนะคะ มีล้นไปข้างนอกแปลงด้วย เนี่ย ล้นไปอยู่ข้างหลังแปลงเลยนะคะ คุณพยายามไม่ให้ต้นไม้ล้นแปลงออกมาทางฝั่งข้างหน้านี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่คนที่บ้านเขาตัดหญ้าเนี่ย อะไรที่ล้นออกมาเนี่ยเขาจะตัดไปด้วย ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่อยากให้ต้นไม้ของเราโดนตัด แบบแหว่งๆไม่สวยไม่งามเนี่ย เราจะต้องตัดเองนะคะ ต้องรีบจัดการก่อนที่คนที่บ้านจะมาตัดหญ้านะคะ ต้นไม้ของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ ที่เมืองไทยทางเหนือนี่อากาศเย็นนะตอนเช้าเนี่ย แสดงว่าต้นไม้ต้องสีสวยแน่ๆเลย ใช่ไหมคะ คุณอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ ช่วงที่อากาศหนาวๆเนี่ย อุณหภูมิระหว่างวันสูงสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเอง อากาศดีมากค่ะ มีเพื่อนๆขอดู Echeveria Cante นะคะ เนี่ยค่ะ เล็กจิ๋วเดียวเอง คุณว่าอยากจะย้ายลงดินนะคะ แต่ว่ายังหาที่ไม่ได้ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการปลูกไม้อวบน้ำค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ